เมื่อ 5 โมงเย็นที่ผ่านมา สาวริชชี่อรเณศได้ไปออกรายการดาราล้อกันเล่น โดยริชชี่ได้ไปขายอาหารตามสั่ง และต้องทำอาหารเป็นครั้งแรก ชุลมุนวุ่นวายกันยกใหญ่ ก็เพราะปกติมีหนุ่มก๊อตคอยทำอาหารให้ทาน แฟนสาวอย่างริชชี่เลยไม่ต้องทำอาหารเอง แต่งานนี้ริชชี่ไม่มีก๊อตคอยช่วย เลยดูลำบากไปสักหน่อย แต่แล้วก็มีหนุ่มหล่อใจดีมาช่วยริชชี่ทำอาหาร
มีใครทำกับข้าวเป็นมั้ง
ผมพอได้อะ <laughs> ครับผม
จริงเหรอคะ ช่วยรบกวนช่วยหน่อยได้ไหมคะ
พอได้ ใส่อะไรไปแล้วบ้างใส่ไป
ใส่ไข่แล้วก็หมูสับค่ะ
น้ำมันน่าจะยังไม่ได้ใส่หรือเปล่ามาดูดีกว่า
อ่าน่าจะใช่ค่ะ <laughs> พี่หล่อแล้วก็ยังทำกับข้าวเก่ง
ขอบคุณนะครับ
<laughs> มีแฟนหรือยังคะ
<laughs> ยังครับผม
ถ้าผู้หญิงสวยอย่างเดียวแต่ทำกับข้าวไม่เป็นได้ไหมคะ
แถมริชชี่ยังชมว่าหล่อและหยอดมุกหวานเสน่ห์ใส่อีกด้วย หลังจบรายการนี้ริชชี่จะโดนหนุ่มก๊อตทำโทษไหมนะ ครั้งหน้าก๊อตคงไม่ปล่อยแฟนสาวออกงานคนเดียวอีกเป็นแน่ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของคนในวงการบันเทิงนะคะ ขอบคุณค่ะ